มันนานๆไปมันรู้สึกเบื่อหน่ายกับการร้องขอของผู้คน
อืมมันเป็นการที่เสนอสนองกันไม่รู้จบ เพราะว่าผู้คนทั้งหลายก็วิ่งตามตัณหาตัวเอง แต่ว่าไม่ได้รู้หรอกว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาได้ไปมันไม่จบ ในตัวมันเอง นั่นคือการสืบต่อความปรารถนาความต้องการของผู้คนทั้งหลายไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็เป็นการเรียกว่าสนับสนุนการเวียนว่ายตายเกิดของเขานะมันไม่จบให้ดับให้ มันก็จะกลายเป็นวิบากพ่วงพันกับผู้ให้ไปด้วยพร้อมกันหนักไปด้วยพร้อมกัน เบื่อหน่ายไปด้วยพร้อมกัน มันต้องมันต้องให้ในสิ่งที่มันจบให้ดับให้คลายให้ว่างให้อย่างเงี้ยนะ ตามพุทธองค์แล้วมันจะไม่เป็นภาระ เพราะว่าการดำเนินไปของสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือว่าผู้คนทั้งหลายในการร้องขออ้อนวอนขอก็ อย่าใช้ความสงสารอย่าใช้ความเห็นใจอย่าใช้ความเมตตา นะใช้ อนุสนุสตินะตัดให้นะ จบให้เลย ปรงตัวปรงเองวางตัววางเอง
มีภาคหยาบบางหลายที่ยังหากินกับ วัดวาศาสนาอยู่
มันก็เขาต้องรับกรรมอยู่แล้วนะมันต้อง ใช้อานุภาพนี่แหละโปรดไป หรือบากตีกลับเขาเอง มันคงเปลี่ยนได้ไม่เร็วนะแต่ว่า ผู้ที่ตายไปแล้วเดี๋ยวมาขอขมากรรมก็จะรู้เอง ส่วนภาคหยาบที่ยังทำกรรมอยู่ต้องปล่อยไปก่อน ใช้อนุภาพล้วนๆไปเรื่อยๆโปรดไปเรื่อยๆเดี๋ยวความ มัน ผู้คนทั้งหลายมันคลายกำหนัดมันก็เลิกไปเอง คือเราไม่ต้องไปกังวลกับกรรมของสัตว์โลกนะให้อย่างเดียว โปรดอย่างเดียว จบให้ดับให้เรื่อยๆจากที่มันเคยตั้งเอามากๆเดี๋ยวมันจะค่อยๆชะลอเองแล้วก็หยุดไปเอง ตัณหาผู้คนทั้งหลายนี่ไปขวางไม่ได้มันจะกลายเป็นความปฏิฆะขัดเคืองกลายเป็นการต่อสู้
ให้อนุสติล้างไปเลยเนี่ย
อืมรู้สติล้างไปเรื่อยๆล้างจากภายใน ไม่ต้องไปยุ่งกับภาคหยาบอะไร พอผู้คนทั้งหลายก็คลายตัวเองเนี่ยไอ้ตัณหาที่มันพุ่งไปมันจะค่อยชะลอหยุดเอง นะสิ่งที่หลงไปพุ่งไปทำอะไรก็ตามจะเอาอะไรก็ตามจะเริ่มหยุดเอง แต่ถ้าสนองไปเรื่อยๆเขาได้ใจเขาก็จะขออยู่เรื่อยๆกลายเป็นวิบากกรรมพ่วงพันกันไป
ความเมตตาก็กลายเปลี่ยนเป็นความเบื่อหน่ายความรำคาญ
อืม ความเมตตาก็เป็นการสัมพันธ์สัมพันธ์โดยอารมณ์แบบสงสารเห็นใจ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะเข้ามันกลายเป็นความรำคาญ
อืม นั่นใช่ เพราะเขาไม่จบในตัวมันเองนะมันมันมันก็เลยมา
อืม
รบกวนเราอยู่ตลอดเวลา จากเมตตาเมตตาก็สงสารเห็นใจแต่ว่าพอมากๆเข้าก็กลายเป็นรำคาญในการตั้งเอาซึ่งกันและกัน อย่างนี้นะ
อย่างนี้ไม่ไม่จบไม่สิ้นสักทีเลย
อืมมันยืดเยื้อเรื้อรังไปเรื่อยๆคือจบให้ดับให้ใช้อนุสติตัดให้เนี่ยเป็นเรื่องมหากรุณา คือสรรพสัตว์ไม่รู้หรอกว่าตัวเองจะจบยังไงอะไรยังไงจบตัวมันเองไม่ได้ นั่นคือผู้โปรดทั้งหลายเนี่ยเราเทพเทวาทั้งหลายก็ต้องจบให้เขา จบให้เขาดับให้เขาเรื่อยๆพอตัณหาที่มันเป็นตัวเหตุในการที่ทำให้เขาดิ้นรนแสวงหาไป อ้อนวอนร้องขอทั้งหลายเนี่ยมันจะจางคลายลง พอจางคลายลงแล้วเดี๋ยวเขาก็เลิกเอง เลิกดิ้นรนเลิกแสวงหาไปเอง ที่เขาดิ้นรนแสวงหาร้องขออ้อนวอนขอเพราะว่า มันระคายเคืองในตัวมันเองอยู่ตลอดเวลา แต่พุทธองค์เองเนี่ยศรัทธาก็ต้องทิ้งในศรัทธาเองเหมือนกัน แล้วศรัทธาทั้งหลายก็เป็นรูปแบบหนึ่งของการหลงยึดติด นั่นแหละมันจะถึงสว่างไปพร้อมกัน จบไปพร้อมกันดับไปพร้อมกัน
สละก็ต้องสละตัวสละเองอย่างนี้
อืมสละตัวสละเอง แบบไม่เอาในการสละ แบบไม่เอาในการโปรดไม่เอาในการให้ มันจะหมดจดล้างตัวมันเองไปด้วยพร้อมกัน
อนุสตินี่คือมัน ปรับสู่การโปรดเลยนะ
อืมปรับสู่การโปรดเลยนะ ส่วนที่ผ่านมาแล้วก็แล้วเลยไม่ต้องอะไร ตอนนี้เหล่าเทพเทวา เหล่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายก็ปรับ ปรับสู่การโปรดกันเยอะแล้วนะ
เราก็รู้ว่าเราภาคทิพย์ทั้งหลายเขานุสติล้างเราก็อยากกระจ่างในเรื่องการนุสติ
อืม ใช่ใช่
ว่ามันล้าง
นั่นแหละมันก็กลายเป็นกำลังร่วมกันไป
ไม่ต้องไปรำคาญไม่ต้องไปอะไร
ไม่ต้องไม่ต้อง
เลย
อย่าใช้ความเห็นความหมายอย่าใช้ทิฏฐิ อย่าใช้ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เกี่ยวข้องนะ
เหมือนเขา มากราบมาไหว้เหมือนเขาเขามาให้โปรดแล้วก็นุสติล้างไปเลย
ใช่ดับให้จบให้ดับให้คลายให้เรื่อยๆ เพราะสิ่งที่เขาปรารถนาไม่ได้จบให้เขาจริงนะ มันเป็นแค่เขาคิดว่าเห็นว่านั่นเอง เขาได้ไปเดี๋ยวเขาก็จะรำคาญตัวเองต่ออึดอัดขัดเคืองต่อแล้วก็ขออีกเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นงานที่มันรู้จบ
ทำไมแบบภาพทิพย์เขาแบบสว่างกันไว เขาแบบ รับรู้กันไวสว่างกันไวอะไรพวกนี้ทำไมภาคหยาบมันรับรู้กันยาก
ภาคทิพย์ไม่มีกายหยาบนะกายหยาบนี่มันมีเงื่อนไขเยอะในการอยู่
ดูความ
มันวอกแวกง่ายนะ
มันเหมือนความหยาบมันบังเลยนะ
อืมใช่ ความอึดอัดขัดเคืองในกายมันเยอะมันเวทนามันจัดจ้านกว่า นั่นคือภาคหยาบจะช้ากว่าแต่ภาคทิพย์เนี่ย
เหมือนพวกที่มันเห็นความสว่างกัน
ใช่
เพราะเวลาถ้ามัน ไม่นุสติล้างมันก็กลับเข้ามาวกของตัวเอง
อืม
ความสว่างมันก็หายไป
ใช่นั่นแหละถูกแล้วล่ะ ภาคทิพย์นี่ไม่มีความหยาบบังนะก็เลยเร็วหน่อย นั่นคือภาคหยาบบางส่วนนี้ต้องรอให้เปลี่ยนภูมิก่อนนะถึงจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร นั่นก็หูหนาตาเล่ออยู่นั่นแหละโดนความบาปโดนความหยาบมันบังอยู่
อนุสติล้างอย่างนี้มัน ไปเหมือนไปโปรดไปล้างพวกนิติกรรมแต่ละภูมิชั้นแต่ละภูมิ
อืมใช่นั่นแหละ
เหมือนมันเปิดกันให้เห็นมากขึ้น
อืม อนุภาพตอนนี้อนุภาพรวมโดยรวมนี่เยอะมากนะ อนุภาพทิพย์ก็จะเริ่มสว่างไสวไปกระจายไปเรื่อย เป็นกำลังร่วมกันไป มันจะไม่เหมือนที่ผ่านมาอีกนะที่ต่างคนต่าง ทำปฏิบัติในของตัวเองแล้วก็แข่งขันกันอะไรกัน
ภาคอย่างนุสติตามองค์มหาบารมี สิ่งเหล่านั้นภาคทั้งหลายย่อมได้ยินในนุสติเหล่านั้นหมด
ก็ ภาคหยาบเขาก็โปรดของเขาเนาะ
เหมือน
ส่วนที่ผู้โปรดที่เป็นภาคหยาบก็ตามท่านน่ะมันก็เป็นกำลังร่วมกันหมด
เหมือนในสิ่งที่ภาคหยาบท่านภาคหยาบในเหล่าผู้ปวดที่นุสติมาเหล่าภาคทิพย์ทั้งหลายก็ได้ยินในสิ่งที่ภาคหยาบทั้งหลายเหล่านั้นนุสติตาม
อืม อืมอืมใช่ใช่ใช่ถูกแล้ว
มันก็จะเชื่อมกับในสิ่งเราที่ภาคทิพย์นุสติตามมาด้วย
อืม มันเชื่อมโยงกันหมด
ในนุสติล้างตามวัดวาศาสนาก็เหมือนวิบากผู้คนที่มาร้องขอกองอยู่ที่ ที่วัดวาศาสนาอยู่จุดนั้นจุดนั้นตลอด
อืม ใช่เพราะว่าพระสงฆ์เองทั่วไปเขาก็เคลียร์ไม่ได้นะ เขาล้างไม่ได้ ทีนี้ตอนนี้ก็ต้องอาศัยเหล่าเทพเทวาทั้งหลายเหล่าพญานาคอะไรนาคราชทั้งหลาย ช่วยเป็นกำลังร่วมกันไป เดี๋ยวภาคหยาบเขาจะปรับตามช้าหน่อยนะแต่ว่าก็จะปรับเอง ส่วนที่ไม่ปรับก็เดี๋ยวก็จะถูกล้างไป ปล่อยเขา
ไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไป แบบพยายามจะให้เขาปรับตามอะไรตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องจำแนกแยกแยะ หมู่เหล่าชั้นภูมิแล้วตอนนี้นะ
หมายถึงภาคอย่างนะไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไป
จบให้
พยายามให้เขาแบบ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ปรับตาม
ไม่ต้องพยายามปรับเขา ตอนนี้ปรับในภาคทิพย์ก่อนนะใช้ภาคทิพย์ ให้สว่างไสวก่อน ล้อมภาคหยาบไว้เดี๋ยวภาคหยาบก็ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนก็เดี๋ยวจะถูกล้างเอง โดยเหตุปัจจัยหนึ่งปัจจัยใดก็ตามที่จะเกิดขึ้น
เหมือนวิบากภาคหยาบสร้างไว้มันหนัก ไปถึงภาคทิพย์แล้วนะ
อืม เมื่อคตินิยมในการดำเนินชีวิตนะที่มันสอนสอนถ่ายทอดมามันก็เป็นอย่างนี้ เราหมู่เราพระสงฆ์นักบวชก็ จะเอาความศรัทธาก็ไปสนองเขาด้วยมันก็เลยกลายเป็นว่าหนักไปร่วมกัน ไม่มีใครเคลียร์ใครได้เลยตอนนี้ ต้องอาศัยภาคทิพย์ ทั้งหลายเลยนะ ช่วยกัน ส่วนผู้โปรดภาคหยาบที่ทำงานในการโปรดก็ยังมีอยู่นะแต่ว่า มันก็ต้องอาศัยภาคทิพย์ซะเยอะหน่อย ตอนนี้นะกระจายตัวกันไป อยู่พื้นที่ไหนก็โปรด ไม่ต้องแบ่งแยกหมู่เหล่าชั้นภูมิตอนนี้ ส่วนนี้ยังไม่จบตามดับตามเดี๋ยวเขาก็ วนเวียนไปใช้กรรมนะแต่ว่าอานุภาพที่เชื่อมโยงไว้เดี๋ยวก็จะพาเขากลับมาเอง แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่วาระของแต่ละหมู่เหล่าแต่ว่านี่เราประทานโอกาสให้ก่อน ในการเชื่อมโยงเขาไว้ วิบากเขามากก็ต้องพุ่งไปใช้เยอะหน่อย
อนุสติไป
อืม
สู่ทั้งทิพย์ทั้งหยาบมันเหมือนแบบมอบภาระให้เขาเลยไป
ใช่เป็นการมอบวาระแล้วนะเชื่อมโยงเอาไว้ ไม่ต้องรอวาระเขา
อืม
ส่วนวิบากเขาจะพาไปไหนก็เรื่องของเขาละ
อืม
ตอนนี้จะไปไหนมาไหนก็จะเจอความสว่างล้อมหน้าล้อมหลังอยู่ตรงนั้น
อืม เหมือนถ้า เจอกันมาอีกก็จะมาเจอแบบสัจธรรมอะไรแบบนี้
ใช่ใช่
อืม
เจอกันแบบคลี่คลายร่วมกันไปดับจบดับร่วมกันไป
อืม เราใช้ความเบื่อหน่ายความรำคาญเขามาเจอกันใหม่ก็เขาก็มารำคาญมาเบื่อหน่ายเราอย่างนี้
อืมถูกต้อง
แต่มันเรานุสติประทานให้ก็มาเจอกันแบบสัจธรรม
อืม
อืม
แบบสว่างไปด้วยกันนะนะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนให้เมตตาให้ ให้ตามคำบนบานศาลกล่าวพอมาเจอกันก็เขาก็ให้แบบนั้นกลับอย่างนี้
อืม อืมนั่นแหละมันก็แค่สนองไปสนองกันมานะไม่จบ
อืม อนุสติมันต้องแบบ แบบแบบให้แบบอนุสติไม่เอาอนุสติอย่างนี้ไม่ใช่
อืมใช่
อืม ความ มันไม่เหมือนแบบ
เป็นแบบให้นะเป็นแบบโปรด
มันไม่มันไม่เหมือนแบบไอ้ความสว่างแบบบุญแบบกุศล
อืม
แบบอนุสติให้มันเหมือนมันความสว่างมัน ออกไปมันจ้าออกไป
อืม ใช่เจิดจ้า บุญกุศลมันเล็กน้อยนะนิดเดียว
มันกุศลมันมันก็สว่างแบบอยู่ที่ตัว
อืม
ไม่ได้
ใช่
สิ่งเหล่าใดที่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายเคยมีมาทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับคุณรัตนตรัยด้วยความไม่เหมาะไม่ควร เกี่ยวข้องกับหมู่เหล่าสรรพสัตว์ด้วยความไม่เหมาะไม่ควรทั้งหมดทั้งสิ้นนะ ในสิ่งที่ไม่ตรงต่อเนื้อหาอย่างแท้จริงทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมดทั้งสิ้น ที่เคยมีมาทั้งหมดทั้งมวลเหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมกราบขอขมากรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
ทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมของหมู่เหล่าเทพเทวาทั้งหลายนะที่เคยเกี่ยวข้องกับศาสนามากับพระธรรมมานะ อย่างไม่เหมาะไม่ควรทั้งหลายนะการหลงสนอง ตัณหาผู้คนทั้งหมดทั้งสิ้นนะในการอ้อนวอนขอร้องขออธิษฐานขอนะกระทำแทนพุทธองค์ทั้งหมดทั้งสิ้น นะทุกกรณีกรรมทุกเพศกรรมที่ยังปิดบังความคลี่คลายสว่างไสวและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีทั้งหลาย นะน้อมองค์มหาบารมีทุกพระองค์ทรงเป็นประธานขอให้กรรมทั้งหมดทั้งมวลของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงเป็นอโหสิกรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไป ทุกอย่างอโหส
อิโหสิ
อโหส
อโหสิ
ิ อโหส
อิโหสิ
โส โสโส
สิ่งใดทั้งหลายนะ หาอยู่หากินกับวัดวาศาสนาทั้งหลาย เอาคนมาหาอยู่หากินทั้งหมดทั้งมวล เราข้าพเจ้าทั้งหลายน้อมกราบขอขมากรรมนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปด้วยเถิด
กรรมทั้งหมดทั้งมวลของหมู่เหล่าอบายภูมิทั้งหลายนะที่หาอยู่หากินกับพระศาสนากับพระธรรมกับองค์คุณทั้งหมดทั้งสิ้นนะทุกอย่างอโหสิ
สี่
อโหสิ
อโหสิ
อโหส
อิโหสิ
โส โสโส
สาธุ สาธุ
ให้ทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิพึงมีส่วนในความคลี่คลายสว่างไสว นะในความสมุจเฉทเด็ดขาดอาถรรพ์ในตัวมันเอง พึงมีส่วนในการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมีแห่งหมู่เหล่าข้าพเจ้าทั้งหลายที่มีมานับตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบันและที่จะมีต่อไปในอนาคตก็ตามนะให้มีส่วนในทั่วกันไปตลอดกาลนานเทอญ โส โสโสโส